ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Top Trending Car ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับยานพาหนะสุดล้ำ อากาศยานสุดเจ๋งและนวัตกรรมสุดล้ำยุคและวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของ Fighter Jet 125 เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในวงการอากาศยาน ทั้งในแวดวงทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินรบ ความน่าสนใจของ Fighter Jet 125 ไม่ใช่แค่ดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวหรือเทคโนโลยีสุดล้ำเท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงขีดความสามารถอันเหนือชั้น และประสิทธิภาพที่เหนือความคาดหมายอีกด้วย Fighter Jet 125 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อการปฏิบัติการที่หลากหลาย ตั้งแต่การควบคุมอากาศการสนับสนุนภาคพื้นดินไปจนถึงการโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง จุดเด่นที่สุดของมันคือความคล่องตัวความเร็ว และการติดอาวุธขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจในทุกสถานการณ์ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Fighter Jet 125 กันก่อนครับ ตัวลำเครื่องของมันถูกออกแบบมาให้มีความเพรียวลมสูง เพื่อลดแรงต้านอากาศในทุกระดับความเร็ว วัสดุที่ใช้สร้างลำตัวเป็นวัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมไทเทเนียม ซึ่งทั้งเบาและแข็งแรงมากช่วยเพิ่มความทนทานและลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี เมื่อมองมาที่ด้านหน้าของ Fighter Jet 125 จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีจมูกที่ยาวและเรียวซึ่งไม่ใช่แค่ดีไซน์เพื่อความสวยงามนะครับ แต่จมูกยาวนี้ทำหน้าที่ซ่อนเรดาร์และระบบตรวจจับเป้าหมายขั้นสูงไว้ภายใน เพื่อให้เครื่องบินลำนี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในระยะไกลและระยะใกล้ อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้อย่างดีเยี่ยม พูดถึงเรื่องขุมพลังของ Fighter Jet 125 กันบ้างครับ มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นรุ่นใหม่ล่าสุดแบบ Dual Thrust Vectoring Turbofan ซึ่งให้แรงขับสูงถึง 35,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์สามารถทำความเร็วได้สูงสุดกว่าแมท 2.5 หรือประมาณ 3,062 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากในบรรดาเครื่องบินขับไล่ยุคปัจจุบัน ความเร็วระดับนี้ทำให้มันสามารถเข้าประชิดหรือหลบหนีได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ Fighter Jet 125 ยังมีระบบควบคุมทิศทางแรงขับที่ช่วยให้มันสามารถพลิกตัวได้อย่างอิสระแม้อยู่ในความเร็วสูงสุด การบังคับเลี้ยวที่เฉียบคมและคล่องตัวนี้ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจต่อสู้กลางอากาศได้อย่างไร้ข้อจำกัด ในส่วนของอาวุธ Fighter Jet 125 ก็ติดตั้งมาครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลอัตโนมัติขนาด 25 มิลลิเมตรที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูง ระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและระยะไกล ที่มีระบบนำวิถีอินฟราเรดและเรดาร์ขั้นสูง รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ด้วยความแม่นยำสูงสุด ไม่เพียงแค่การโจมตีระยะไกลเท่านั้นครับ Fighter Jet 125 ยังมีความสามารถในการป้องกันตัวเองสูงมาก ด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ Electronic Countermeasure ECM ที่ช่วยป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีของศัตรู รวมทั้งระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้า ระบบปล่อยเป้าลวงความร้อนและระบบสัญญาณรบกวนเรดาร์อัตโนมัติ ที่นั่งนักบินของ Fighter Jet 125 ก็ออกแบบมาอย่างล้ำสมัยครับ ห้องนักบินใช้ระบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผล HUD Head Up Display ที่ช่วยให้ข้อมูลสำคัญแสดงอยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องละสายตาจากภายนอก อีกทั้งยังมีจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส รวมถึงระบบ AI ช่วยเหลือนักบินที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และเสนอแนวทางแก้ไขได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ Fighter Jet 125 ยังมีระบบปฏิบัติการแบบ Network Centric Warfare ที่สามารถเชื่อมโยงกับเครื่องบินรบลำอื่น ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับและศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถส่งข้อมูลระหว่างกันได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกหน่วยสามารถวางแผนการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ Fighter Jet 125 คือระยะปฏิบัติการที่ไกลมากครับ ด้วยถังเชื้อเพลิงความจุสูงและระบบจัดการเชื้อเพลิงอัจฉริยะ ทำให้มันสามารถบินได้ไกลกว่า 3,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และถ้าจำเป็นก็สามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้อย่างง่ายดายผ่านระบบ In-Flight Refueling ที่ทันสมัยที่สุด ในแง่ของความปลอดภัย Fighter Jet 125 ก็ถือว่าจัดเต็มไม่แพ้ใครครับ โครงสร้างลำตัวถูกออกแบบให้ทนแรงกระแทกสูง มีระบบ Ejection Seat รุ่นใหม่ ที่สามารถพานักบินออกจากเครื่องได้อย่างปลอดภัยแม้ขณะบินด้วยความเร็วสูงหรืออยู่ในท่าทางผิดปกติ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันไฟไหม้อัตโนมัติและระบบควบคุมความเสียหายภายในตัวเครื่อง ที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียเครื่องบินได้อย่างมาก หากพูดถึงเทคโนโลยีล่องหน Fighter Jet 125 ก็ไม่น้อยหน้าเครื่องบินรบรุ่นอื่นครับ ด้วยการออกแบบตัวเครื่องให้มีลักษณะ stealth พร้อมเคลือบสารดูดซับคลื่นเรดาร์ชนิดพิเศษ ทำให้มันสามารถล่องหนจากเรดาร์ของศัตรูได้เป็นอย่างดี ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดพ้นจากการตรวจจับและโจมตีได้อย่างยอดเยี่ยม ในเรื่องการบำรุงรักษา Fighter Jet 125 ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีต้นทุนในการดูแลรักษาค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับสมรรถนะของมันครับ เนื่องจากมีการออกแบบระบบภายในให้สามารถเปลี่ยนอะไหล่หรือทำการซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาในการจอดซ่อมและเพิ่มเวลาในการปฏิบัติภารกิจได้สูงสุด Fighter Jet 125 ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรชั้นนำระดับโลกครับ ผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนาหลายสิบปี โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จในอดีต แต่ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาผสมผสานเพื่อยกระดับขีดความสามารถให้เหนือกว่าเดิมหลายเท่า แม้จะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดกระทัดรัดกว่าเครื่องบินรบหนักรุ่นอื่น แต่ Fighter Jet 125 กลับมีพิสัยการรบและความสามารถในการต่อสู้ที่ไม่เป็นรองใครเลยครับ จุดเด่นสำคัญที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทั่วโลกจับตามองก็คือ ความสมดุลระหว่างความเร็วอาวุธระบบอิเล็กทรอนิกส์และต้นทุนการใช้งาน อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ Fighter Jet 125 ยังรองรับการอัปเกรดในอนาคตครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนระบบเรดาร์เป็นรุ่นใหม่ การติดตั้งระบบอาวุธล้ำสมัยเพิ่มเติม หรือการปรับปรุงระบบควบคุมการบิน ทั้งหมดนี้สามารถทำได้ง่ายและรวดเร็ว ด้วยโครงสร้างแบบ modular ที่ออกแบบมาเฉพาะ นอกจากนี้ Fighter Jet 125 ยังถูกนำไปใช้ในหลายประเทศครับ ด้วยเหตุผลหลักคือราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับสูง และประสิทธิภาพที่พิสูจน์มาแล้วในภารกิจหลากหลายรูปแบบ ทั้งภารกิจป้องกันอากาศยาน ภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้น และภารกิจลาดตระเวนทางอากาศระยะไกล ในอนาคต Fighter Jet 125 อาจกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศครับ ด้วยความสามารถรอบด้านดีไซน์ล้ำสมัยและระบบเทคโนโลยีที่เหนือชั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม Fighter Jet 125 ถึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Fighter Jet 125 ครับสุดยอดเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคต ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยขุมพลังความเร็วและเทคโนโลยีสุดล้ำใครที่ชื่นชอบเครื่องบินรบหรือเป็นสายทหาร รับรองเลยครับว่า Fighter Jet 125 คือตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในเวลานี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Top Trending Car ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานพาหนะสุดล้ำ และเรื่องราวสุดมันจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ